ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ผู้ขอรับการประเมิน นางดาวเรือง วงแสนชัย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลนาวัง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดเทศบาลตำบลนาวัง นางดาวเรือง วงแสนชัย เกิดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2522 อายุ 43 ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2555 ตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลนาวัง กระทรวงมหาดไทย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลนาวัง รวมอายุราชการ 9 ปี 6 เดือน และดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการมาแล้ว 3 ปี 6 เดือน ปฏิบัติงานการสอนระดับปฐมวัย สอนบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ซึ่งแบ่งออกเป็น 6 กิจกรรมหลัก ได้แก่ กิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายตามจังหวะอย่างอิสระ โดยใช้เสียงเพลง คำคล้องจอง เพื่อให้เกิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ รู้จังหวะและควบคุมการเคลื่อนไหวของตนเองได้ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่จัดให้นักเรียนได้มีโอกาส แสดงความคิดเห็นด้วยการพูด เพื่อให้เกิดความคิดรวบยอด และเพิ่มพูนทักษะด้วยวิธีต่างๆ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมที่ช่วยให้เด็กได้แสดงออกทางอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และจินตนาการ โดยใช้ศิลปะ เช่น การวาดภาพระบายสี การปั้น การแกะ ตัดปะ การพิมพ์ภาพ กิจกรรมเสรี กิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กเล่นอิสระ ตามศูนย์การเรียนรู้ที่จัดไว้ภายในศูนย์พัฒนาเด็ก เช่น ศูนย์บล็อก ศูนย์หนังสือ ศูนย์ร้านค้า ศูนย์บ้าน เป็นต้น ศูนย์ต่างๆเหล่านี้เด็กมีโอกาสเลือกเล่นได้อย่างเสรี ตามความสนใจ และความต้องการของเด็ก ทั้งเป็นรายบุคคลและเป็นกลุ่มย่อย กิจกรรมกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กได้มีโอกาสออกไปนอกห้องเรียน เพื่อออกกำลังกาย เคลื่อนไหวร่างกาย และแสดงออกอย่างอิสระ โดยยึดความสนใจและความสามารถของเด็กแต่ละคนเป็นหลัก กิจกรรมเกมการศึกษา เกมการเล่นที่ช่วยพัฒนาสติปัญญา สามารถเล่นคนเดียวหรือเล่นเป็นกลุ่มได้ ช่วยให้เด็กรู้จัก สังเกต คิดหาเหตุผล และเกิดความคิดรวบยอด โดยมีชั่วโมงการสอนตามตารางสอน 15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ปฏิบัติหน้าที่เวรรับ ส่งเด็ก ปฏิบัติหน้าที่เวรยาม วันหยุด เสาร์อาทิตย์ และหยุดนักขัตฤกษ์ บันทึกงานธุรการในชั้นเรียน การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ภาคเรียนที่ 1 กิจกรรมเรื่องการส่งเสริมทักษะ การจำแนกรูปทรง เรขาคณิตศาสตร์ กิจกรรมเรื่องการส่งเสริมการไหว้ กิจกรรมเรื่องเด็กพูดไม่สุภาพ กิจกรรมเรื่องการพัฒนากล้ามเนื้อมือ การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ภาคเรียนที่ 2 กิจกรรมเรื่องการส่งเสริมพัฒนาการทักษะการพูดโดยใช้นิทาน กิจกรรมเรื่องการส่งเสริมทักษะการระบายสีเด็กปฐมวัย กิจกรรมเรื่องการจัดกิจกรรมกลางแจ้ง เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ และสังคม กิจกรรมเรื่องการจัดกิจกรรมการละเล่นไทย เพื่อส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ขา งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น กิจกรรมโครงการคัดแยกขยะ กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพปากและฟัน กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมโครงการเด็กไทยสวมหมวกนิรภัย กิจกรรมโครงการช่วยเหลือผู้ปกครองมีรายได้น้อย เพื่อให้มีหมวกนิรภัย ชั่วโมงการปฏิบัติงาน ปีการศึกษา 2564 รวม 1,098 ชั่วโมง ปฏิบัติงานหน้าที่พิเศษ ดังนี้ รับผิดชอบรายงาน ผลการดำเนินการ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาล ตำบลนาวัง ตรวจรับจัดซื้อจัดจ้าง โครงการอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียน จัดทำบัญชี เบิกจ่าย วัสดุ งานบ้าน งานครัว ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลนาวัง จัดทำโครงการต่างๆ ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลนาวัง งานประสานความร่วมมือกับชุมชน งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่ง การพัฒนาตนเองในปีการศึกษา 2564 การเข้ารับการพัฒนาตามวิทยาฐานะที่ขอ 3 หลักสูตร รวม 65 ชั่วโมง ใน 1 ปีการศึกษาได้เข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ทั้งสิ้นจำนวน 28 หลักสูตร รวม 181 ชั่วโมง การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมิน ขอมี หรือเลื่อนวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมิน ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยร่วมประชุมในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ เป็นส่วนหนึ่งในการจัดทำเอกสารประกอบหลักสูตร โดยจัดทำหลักสูตรที่มุ่งเน้นพัฒนาเด็กทั้ง 4 ด้าน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม มีการวิเคราะห์สาระการเรียนรู้ วิเคราะห์หลักสูตร ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตร พัฒนาหลักสูตรให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ให้สอดคล้องกับบริบทชุมชนและท้องถิ่น จะทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน 6 กิจกรรมหลัก ระดับปฐมวัย ให้สอดคล้องทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตรปฐมวัย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการบันทึกและประเมินผล การจัดประสบการณ์ จัดการเรียนรู้ และนำผลมาปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จัดทำสื่อการเรียนการสอน ออกแบบสร้างนวัตกรรม นำไปใช้และประเมินผล โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ จัดทำวิจัยในชั้นเรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้คำปรึกษาร่วมกัน ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพ เป็นไปตามหลักสูตรของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมิน จัดบรรยากาศชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สร้างความคุ้นเคยกับเด็ก จัดกิจกรรมเสรีสำหรับเด็ก ได้แก่ มุมสัมผัส มุมบล็อก มุมบ้าน ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และจินตนาการ ให้เด็กรู้จักคิด วางแผน และตัดสินใจ รู้จักการรอคอย รู้จักปรับตัว อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนที่เอื้อต่อการจัดเก็บกระเป๋าและอุปกรณ์การเรียนรู้ของผู้เรียน รักษาความสะอาดห้องเรียน โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสร้างบรรยากาศให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนในชั้นเรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ได้เยี่ยมบ้าน พบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง ดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เอาใจใส่และส่งเสริมนักเรียนได้อย่างถูกต้องและเป็นระบบ ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินมีการพัฒนาตนเอง ร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและทางวิชาการ มีการศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพอยู่เสมอ โดยเข้าร่วมการอบรม ประชุม สัมมนาทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าจากสื่อต่างๆ มีการศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนางาน ทำให้สามารถประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางด้านวิชาการและวิชาชีพ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ผลงานดีเด่นและภาคภูมิใจ ปีการศึกษา 2564 จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ ทำให้เด็กนักเรียน กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก มีระเบียบวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสม ตามวัย ขอขอบพระคุณคณะกรรมการ ที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศสืบต่อไป ขอขอบพระคุณ